โอ้รถสีชมพูคันบักไงเลย จอดให้หนูนะจ้า
เฮ้ยออกจากถนนบีบแต่เสร็จแล้วก็ลบให้แน่
หนูขอขึ้นไปน้ำได้บอ
มันเต็มแล้วยังไม่แงะ
แค่จังสันก็ขอขึ้นเลยละกันนี่ถีบลงรถไปเลย นี่ <laughs> นี่เหยียบเลยเอาเสร็จละ
โอ้ยเอามึงเอ้ยขาติดถนนแล้วเอาออกแม่
อ้าวขอโทษนะคะ <laughs> เอาเหยียบเฮ้ยศพเฮ้ยตกใจศพเฮือชนตูดโอ้
lightkira channel
สวีดัสสวัสดีคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมแบเทวดาใน Multiverse of ไร้สาระ part ที่2จ้าเงยนั่นสิยอกหัวยอกซ้ายยอกขวา ทั้งหลังคือหยังน่ะพระอาทิตย์บ่ดวงไงเทล่ะโอ้ยอุ๊ย มองนั้นมีประตูมิติพุ่งไปแล้ว เอ้ยเข้าไปเลย ยุบ เอ๊ะ มาหัวกัดน้ำคิดเอ้ยอ้าว ปลดล็อกชุดเลอะขี้สีกเอ้า วิคือกามแน่นแต่ละค่ะคนกระไดนะโอ้หรือปั่นไปนะ <laughs> อุ๊ย หยังนี่
ท่านเทพนักรบเจ้าคะข้าขอให้ท่านเทพดลบันดาลให้น้ำอมฤตตรงนี้นั้นรักษาเยียวยาชาวบ้านให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ
แม่นค่ะยังไงก็ขอให้พวกเฮาอยู่ดีมีแห้งแล้วก็เด้อ
อาปาชาเย อาปาติเทเทนา อาปาชยา อาปาติเทเทงเก บทสวดมันคุ้นๆหูแต่ว่าโอ้โหก่อนอื่นเลยเก็บก่อน นี่มับง่าเรียบร้อยอันนี้คืออีหยังนี่รอยแตกอีกแล้วเหรอกระแทกกระแทกกระแทก
อุ้ยโอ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 ้ยถังเอาแล้วชิบหายแล้วปัตตานี
ตายแล้ว
เหลือมือมันมือได้ปะเนี่ยถังเขาหัวได้ปะ หลังหัก
อันทั้งใต้ถังกิ้งคลอคะแนนไปร้องเนี่ยนะคะจะให้กันมือ ดำ
งานประติมากรรมตรงนี้มันช่างสวยงามจังเลย แต่ทำไมได้กลิ่น มันหินดังยังไงก็ไม่รู้นะคือจังกินน้ำมันนี่แหละ
สภาพกูแม่กูตาจีบเรามัน <laughs> ลิ้นห้อยแล้วมาเต้นน้ำกันมานี่นะมาสนใจเต้นกันบ่ เพิ่งรู้ว่ายุคโรมันตอนนั้นเขาก็เต้นท่านี้กันเหรอโอ้ยดื่มดับดับดื่มดับดับเอ๊ทั้งไตไม่ยังนี่ อุ๊ย
มาเต้นน้ำกันครับโยโยปะเทงจะจะเทงจะนี่แล้วก็ขาสีฟ้ามับ
แล้วก็ลุกขึ้นมา
โยกอดอกแล้วก็ซับขาซ้ายซับขาขวาแล้วก็ซับขาซ้ายซับขาขวาแล้วก็หมูบลงขาสีฟ้ามับ
อ้าวโอ้โหบีบอยก็มีมายุคนี้มีอีหยังบ้างโอ้มันใหญ่มากเลยนะทุกคนไม่ใช่แมปเล็กๆนะรอบนี้เข้าประตูมิติมาโอ้โห อันนี้คืออู้ ก่อสร้างบ่ เฮ้ยกำลังก่อสร้าง
กระแทกนี่กระแทก
สิ่งกันยังก่อนดีระวังอันซับอากาศกับข้อมันเงือกขึ้นฟางซะ <laughs> ข้อที่หักกัน ทั้งนี้ก็ซับอากาศอีกแล้วโอ้เอาใส่ลองแบล เฮ้ย
เฮ้ย เอ๋
ได้ยังนี่ โอ้เป็นแพะสู่กับแพะบอกว้ายตอนนี้ก็เป็นคงโรมังแล้ว แนงซี่ในยกโรมังก็จะมีของจมูกออกมา <laughs> มันมาแมนหนวดแล้วมันขนดังกัน เปลี่ยนท่าได้ป่ะครับท่านี่ได้ป่ะแบะ มันสิโคนนิ่งป่ะเอ้ยแมนดีตัวละมันสิเปลี่ยนโอ้ ท่าจังสั้นแล้วมันต้องทำท่าต่อสู้ดินี่สี่ขาที่แล้วก็ห้อง นี่ห้องใส่ปั๊บ ว้า
เออสุดยอดเลยขออนุญาตเซลฟี่เลยนะ
อะยกนั้นมีโทรศัพท์ใส่ระบอกมีข้อสมาร์ทโฟนโอ้ยสุดยอดท่านสมัยนี่โอ้โหเท่เลยบัตตานีมึงเอ้ย นี่อันนี้ไม่อันหนึ่งมับ ทำไมตรงนี้มันมีเถาวัลย์ไม้มาขวางอีกแล้วอ่ะโอ้โห อีหยังนี่มาพันแถวนี้ เอ๊ะแปลกๆนี่ว่าหนูต้องทำการหาอีหยังมาจัดการพวกที่มันยึดแถวนี้เหรอขอแยกขึ้นนี่จะข่าวนะมองนี้มันมีถ้วยเฮ้ยจึ๊บมามามามับมับมับนี่ไง มานี่เลยมับเขาให้งาเอ๊ะในนี้มี ของที่เราเอ๊ะเข้าเอาไม่ได้ แสดงว่าต้องเคลียร์สักอย่างหนึ่งแน่นอนแสงสีฟ้านี่คืออะไรกัน โอ้ยมันมีคออีกแล้วเอาเลยเฮ้ามามับเอามับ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 เย้ยเอาโหโอ้โหของมาจากต่างมิติ boring โอ้ดิสโก้แล้วก็รออะไรไงเฮ็ดหยังได้เลยนี่เฮ็ดหยังบ่ได้ไอ้นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บทางนี้มีของอีกอันแวะแป๊บ <laughs> มับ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 
เฮ้ยทำอะไรของเธอเอาเต่า
โอ้ยเข้าเต็มหน้าเจ๊เลย โอ้ เอ๊ะนี่มันเต่าเจสันนี่นะ อยู่ในสวนสัตว์เอาเจมาพ่อใจเตะแล้ว
เห็นบอกเขากำลังสร้างปฏิมากรรมให้กระเทพนะไปไกลๆเดี๋ยวบอกมันโอ้ยเตะแล้วไงท้องเองมัน
พ่อแม่เต่าระวังเลยนะมันกัดเอา
มีโตอย่างแลนตามหลังกูเนาะ
เต่าค่ะเต่าเดี๋ยวพาหนอนลงน้ำจะเข้ากันนี่ลงน้ำเว้ยจ่อม ไปล่องลอย ว่ายน้ำไม่ได้โอ้โห ว่ายน้ำตั้งแต่เอาหัวซักลงกัน <laughs> มานี่พอดีเลยไปเอาของก่อนอยู่ใต้ขารูปปั้นตรงนี้มีของนี่เด้ง่าอย่างนี่ มับ
ยินดีด้วยคุณได้เกิบติดปีกแล้ว
เอ๊ะยึบปิ้วว้ายบินเป็นนก <laughs> ปีกไม่ค่อยสามไม่ขี่กันเท่าไหร่เลย <laughs> มึงเอ้ยบักทั้งหน้ามันสิไปซ้ายบักทั้งหลังมันจะไปขวา <laughs> เขาต้องฝึกฝนอีดี ตรงนี้เลยละกันอึ๊บอึ๊บ เอ๊ะ
ภารกิจตามหาหูดังที่หายไปของสฟิงค์นะ
โอ้ยตามหาหูดังที่หายไปบอกอ๋อเราอยู่ใส่นอดังโตแล้วจะเข้าไปยังไง <laughs> มาสิมาฝึกฝนการบินแหมเดี๋ยวจะเข้าขอตั้งท่าก่อนละเตรียมโต ไปหมูเฮาโดดบินไปเลยสามัคคีกันสามัคคีค่อยๆไปค่อยๆไปทางหลังสามัคคี สามัคคีเดี๋ยว
เฮ้ยไปทั้งนาแม่
เอ้ยเราจะไปข้างหลัง
แล้วว่า ไปทางขวาดีกว่านะ
ส่วนเรา ขี้เกียจ
เกิดภาษาปะขี้กันเลยนะฮะมึงเอ้ยกองเด็กนะกูนะ <laughs> มันจิรอดปะเดี๋ยวเอาบุญเอาไปเอาไปเอาบักเรื่องทั้งหน้าข้างหลังเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเศร้าก่อนเศร้าจ้าซ่าจ้าซ่าจะเฝ้าจะเฝ้าเบรกเบรกเบรกขี้ด้วย หามึงเอ้ยมาหอดหม่อง quest มาอีกแล้ว quest เยอะเหลือเกินเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตีน ขี้นี่บ่ขี้ตั้งไหนระบาดตัวนี้วิขี้ได้ด้วยฮะ มับ
โอ้ โคตรแพะครับ
ไปเฮา ปาดมีฮอดมอเตอร์ไปว่าได้นี่ทางใส่เอ๊ะ อันนี้มันขวางอยู่นี่แม่ไปว่าได้ครับไปแล้ววะอึบอึบอึบดันทุลังไปก่อนมับโอเซ่เลยไปแล้วไปต่อมับ มับขึ้นไปข้างเทิงอัพผมอัพ ไปจะขวางทางแพะเด้อต่ำเด้ นี่ขึ้นออกซ้ายเอาใหญ่จอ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 สิตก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  ออกซ้าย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 ซ้ายอีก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 นิดซ้ายอีกหน่อยอีกหน่อยนึงนะอีกหน่อยนึง อีกนิดอีกนิดถอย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  เบรกเบรกเบรกโอ้ยมืนมืน ซ้ายอีกซ้ายอีกหักอีกหักซ้ายอีกเนี่ย หักอีกนิดอีกนิดนึง นั่นแหละสวย เดี๋ยวคือนิ่ง บืนแต่เนี่ยนะมีโอ้โหมีไอพ่นก็ไม่บอกกัน นี่ขึ้นมาแล้วครับท่าน ไหนจอดมองไหนก็ มองนี้บอกโอ้เรียบร้อยเอาอย่างนี้ ขี่ออกมาเป็นแพะเอา เย้ยปลดล็อกชุดใหม่ แมปเดี๋ยว อุ๊ยชุดใหม่ป้า
หนูดูเป็น เทพโรมันขึ้นบ่อ
ฮัลโหลสุคนลุกขึ้นมา อ้าวฮัลโหล แม่บ่ตื่นพร้อมเรียบร้อยเลยตายถิ่มด้วยเสือขึ้นมาดูทางนี้หน่อยนะโอ้โห มันใหญ่โพดีพ่ออุ๊ยนี่มันรอยร้าวของมิติ นี่โคกโคกระวังนะจ้าของมาแล้วบบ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 ถังดับเพลิงโอ้โหปิวไปแล้วไปแล้วบินไปแล้วบินอ่ะโอ้โหเต็มเลยยูฟ้าโอ้โห โอ้โหเต็มไปหมดโอ้เด้งเด้งไม่พักเลยโอ้เดี๋ยว นี่ฟู ฟู นี่ไงฟูไปด้วยฟูไปด้วยฟู ฟู เอ๊ะอันนี้ขึ้นยังนี่ป้าทางไหนผู้บ่าวก็มาโตท้องมานั่นน่ะ
ว่าไง เอ๊ะ นี่เจ้าใช่แนนซี่ที่ข้ามมิติมาหรือเปล่าอ่ะหน้าคุ้นๆนะ
อุ๊ยดังฮอดพี่และบอบแมนขัง
ฉันเห็นหน้าไม่ค่อยชัดเนอะยังไงกระโดดขึ้นมาบนนี้ได้ไหม
อ๋อได้เลยจ้ามานี่เลยมับ เป็นได
อุ้ยใช่จริงๆด้วย <laughs> อันนี้เอานี่ไปเลยอ่ะ
โอ้ยสีทองสวยเจียเหลี่ยมม่องๆเลย สุดยอดดีมาเลยเดี๋ยวเกือบ
โอ้ยสุดยอดเลยเฮ้าปาดย่อมสีทองมาถือใจครับไปเดี๋ยวโอ้ยไปทั้งหน้าหรอกไป
บอกให้ไปข้างหลัง มันจะเฝ้าเจียงกันเจ้าก่อนโอ้ยกูจะบ้าตายนะมึงลงมาเดี๋ยวมีของทั้งหน้าฟ้าไปก่อนเนี่ยค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้กันไปนะฮะค่อยๆไปค่อยๆไปของระวังระวังตาม
บึ๊บมับ
เย้ยปลดล็อกชุดชาวบ้าน
ว้ายแต่เป็นสีทองอะนะ <laughs> เดี๋ยวเกือบมึงเศร้าก่อนเกือบมึงเศร้าแล้วนี่เลยเศร้าก่อนเนี่ย
เอ๊ะนี่มันก้อนอะไรสีทองทองเดี๋ยวฮะ
เย้ยวาบลงดิน โอ้ยหนอตรงนี้ก็ทำอะไรกันนะอุ๊ย นี่มันทุจ้าบอกอ๋อโอเคได้ทุจ้าเดี๋ยวได้เดี๋ยวทุจ้าพ่อนี่ขออนุญาตดูดพลังทุจ้านะแวบมาพอให้
เฮ้ยได้มาอีกหนึ่ง
<laughs> พอมาดูตรงนี้เริ่มเข้าใจแล้วมันก็คือที่เดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันเป็นทางขึ้นมาบนปราสาทถ้าผมลงไปข้างล่างนั่นคือเป็นหมู่บ้านอ๋อ มันอยู่มองนี้นี่เอง <laughs> นี่ไงขึ้นทางนี้แรงกันไปก็จับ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  มาหอดมาหอดมาหอดโอ้ย แรงมาหอดเอาไหมเอาไหมงับมับเอาให้
เรียบร้อยโอ้โห
เดี๋ยวพี่โอ้โห
จังหวะมันน่าโยกมากเลยนะสุดยอดเลยสมศรี
สเต็ปเธอก็สุดยอดเลยอรชร
ส่วนฉันมาคนเดียว ชมตัวเองก็ได้เธอนั้นเก่งสุดๆไปเลยนะอาคาราเดชอาคาราเดชมาสั่นบะขอเต้นน้ำเด้อโยมาทุกคนมาเลย
เฮ้ย นี่มันสเต็ปใหม่สมศรีเบิ่งด้วยเรียนรู้เขาเรียนรู้
มับมับมับได้ทุกคนโอ้สเต็ปสุดยอดเลยเป็นไงกองดากใส่แมงเลย
โอ้เฮ็ดจังซี่บ่ถูกต้อง อย่ามาเฮ็ดจังซี่เขาบ่มักจะกองดากนี่ถ่ายแต่ถ่ายคลิปไปแล้วเฮ็ดอัดมาเลย
ตก
มันไหนก็ไปเลยนะไอ้เจ้าแพะบ้าบอคอหอยพอก อย่าเอาพ่อนะอีกนะเขาสิทื่นเธอนะเข้าใจไหม
เอ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้เอ๊ะเดี๋ยว โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้ เขามันคุ้นๆได้นี่เขาทรงนี่
ภารกิจความชั่วร้ายของพี่น้องมาเล่นตลกของทอด้วยการทำลายรูปปั้นของเขากัน
มาทำลายรูปปั้นทอนานมึงซื้อโลกิเป็นวะนี่ไม่ใช่โลกิโลคี <laughs> ซื้อโลคีสวัสดีครับท่านโลคีโอ้
Yo yo what's up ว่าจังได
Yo yo what's up what's up
มันบ่แม่นซุมือได้สิมีแพะตัวน้อยๆคือโต มีโอกาสได้พบกับเทพเจ้าอย่างเฮาเทพแห่งการตั๋วเล่นตลกโลคีเมื่อวานนี่จักแสงอีหยังบุวาบเขามาพาข่อยกับอ้ายข่อยวาบมาพี่เลย และตอนนี้รูปปั้นอ้ายข่อยนี่อยู่พี่เต็มไปเบิด คนซุ่มนี่ก็เทิดทูนบูชาคักเฮาเนี่ยบ่เคยอิจฉาอ้ายเลย แต่โตน่ะอิจฉาอ้ายเฮา
หนูนี่บ่อิจฉาตายอิจฉาตอนใดก็ได้เดี๋ยวหูเรื่องรู้เล่าเลย
นั่นแล้วเฮาอยากให้โตไปทำลายรูปปั้นอ้ายเฮาซะโอ้ยแค่คือเดือคำเลยว้า
เอา อ่ะค่ะขำค่ะโอ้เอะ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 ค่ะทำลายรูปปั้นบ่โอ้ยโลคีว่าสั่นบ่แม่นโลกี <laughs> อันนี้ก็รูปปั้นสิงโต วัดดีแพะโอ้แพะโรมันบ่นี่โอ้ยหมูเฮาอยู่สู้มองเลยเนาะ
ว้ายโอ้ยแพะพันธุ์เดียวกันก็ดีแบบโอ้ยเสียงถึกใจเลย
งาพันกติบะแมนบุ๋ยเนาะ <laughs> อันสีเอาสีทองออกจากโตจังใดนี่ตรงนี้มีมับได้อีกอันหนึงแล้วถ้วยรางวัลเอ๊ะ ใต้น้ำตกนี่มีป่องอ้าวมันก็เสร็จโจรซะแล้ว นั่นแน่มีป่องร่องรอยของการพังของชิ้นส่วนมับ
คุณเก็บร่องรอยได้1อันจาก10อันในโซนนี้นะ
ว้ายโอเคค่ะถึงทั้งมีบ่เอ๊ะกระได อะไรเขางับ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  สวัสดีจ้ะเธอรูปปั้นท้อบ่อะไรคือรูปปั้นท้อสันเดรูปปั้นเอ๊ะ เอ๊ะแม่นตัวน้อยๆนะว่าน่ะทางเทิงน่ะเดี๋ยวน่ะเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งกันไปกันแม่คักบีกันไปเอ๊ะจับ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 สมนีจื้อบ่ได้หรอกเนาะมากัน เอ๊ะแม่นคักๆเทพเจ้าท้อแท้ๆมีสายฟ้าพร้อมนี่ <laughs> แบกไว้เป็นเส้นเลยนี่เนี่ย นี่เนี่ยเอ้าว่าแมนบอกทำลายจังไดเอ้าทำไมไม่พังไหนไปไหนแล้วนี่เหรอนี่ เอ้าไม่ใช่นี่มันสุดไม่ใช่ทอ <laughs> โอ้ยบะแมนทออันนี้บะแมนทอ อันนี้มันสุดโอ้ยเอาไปปุ่นไปสุดมึงโอ้ไปโอ้ยผ่านใครใครก็สุดเทพเจ้าสุดของแท้อนุภาพรายการ ขึ้นไปดูข้างเทิงหน่อยนะ บับบึ๋ง เด้งมามับดึง อุ้ยข้างเทิงมีของ โอ้คือมาดังไฟผู้เดียวอยู่นี่เนาะอันพ่อไงแจ็คกับโปงเปิดอีกแล้วจ้าโอ้ยหวอสิออกบ่นี่
เจ้าอยากเห็นกล้วยโรมันไหมล่ะ
โอ้ย บ่อยากเบิ่งค่ะบอกเลยเป็นตาย่านครับ ขึ้นนี่มับแล้วกระโดดขึ้นนี่วับ ในนี้มีของมาเลยจ้ะ ขออนุญาตเอาเด้อนี่มับเยอะโอ้โหตูทามามับมับมามับมับอ่ะเด่นน้ำนี่ยกขาแรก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 
เฮ้ยสุดยอดเลยแพะทำได้ด้วยนะแบบนี้เฮ้ยหวัดดีเจ้าแพะสีทองเฮ้ย
หวัดดีค่ะโอ้ยแบล
ไปไหนอุ้ยโอ้ยไม่อยากจะรู้ด้วยว่าพวกนี้มันร้องได้ด้วยเหรอสุดยอดไปเลยร้องได้ด้วย <laughs> เก่ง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 กูดกูด
โอ้ ซุปอายกระท่าหนาขาวโลกโลกแล้วอุ้ยถ่ายรูปเซลฟี่อันหนูขอถามได้ว่ารูปปั้นของเทพเจ้าทอนี่อยู่แถวนี่บอ
เออรูปปั้นทอเหรอโอ้ ไม่รู้อะ
เอ้าไปพ่อกันค่ะ โอ้โหตรงนี้มีที่วาร์ปเอ้ยไปทางนู้นเหรอไปเลยวับบุ๋ม โอ้โอ้อ่ะโอ้โหภารกิจเริ่มล่ำเลยเว้ย
ภารกิจไปม่วนซื่นกับนักดนตรีได้เลยนะ
อ๋อม่วนซื่นกับนักดนตรีบ่
เจ้าน่าจะเล่นเจ้านี่เป็นใช่ไหมยังไงช่วยบรรเลงให้ข้าฟังทีนะ
อ๋อ อันนี้บ่ อ๋อเครื่องดนตรีไว้ใจยังชี้เลย ดนตรี ลิง ลิง ลิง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 ดึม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 
โอ้ยบ่แมนบ่แมนมันไม่ใช่แบบนั้นนะเจ้าเล่นอะไรของเจ้านะฮะ
เอาบ่แมนบ่ไปใส่คะ
บ่มวนฟังไปสักพักก็เจ็บหมองฟังลำไปฟังลำไยไหทองคำดีกว่า
ขึ้นไปดูข้างเทิงหน่อยละกันนะ รูปปั้นทออีกรับ quest เต็มไปหมดแต่เอ้ยเสียงฟุ้งฟริงอีกอันประแดง เรียบร้อยโอ้ประตูปราสาทโดนอันนี้ขวางไว้อีกแล้วหนูว่าต้องมีวิธีสักอย่างแล้วล่ะที่เข้าไปได้อยู่ทั้งนั้นมีของทั้งหัวเดี๋ยวไปเอาก่อน มับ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  ตั้ง มับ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 เรียบร้อย เก็บก่อน เอ๊ะหรือว่าต้องเอาไฟไปจูดมองหันเดี๋ยวนี่จุดไฟก่อนมับนี่ติดไฟบ่เจ้าสนใจบ่ว้าย
โอ้ยมันร้อนอะไรขนาดนั้นแดดเผา
โบเมนแดดจ้าไฟกับหนูเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไปเผานี่ดิ ฮึบเผา เฮ้ยได้ด้วย ว้า โอ้มันเผาอย่างนี้นี่เองว้าย อะไรกับเขามาแล้ว เปิดท่าอะไรกับเขาไปเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลจ้าได้นี่จะเอ๋ไม่ใช่ไปไซในมองนี่ บ่กล้าเข้า ของเล่นมีน้อยนะอุปกรณ์มีไม่เยอะนะไม่กล้าเข้าเลยมามือหลังนะจ้าเดี๋ยวมาไหมบัตรตอนนี้ล่ะรู้แล้วว่าต้องมีไฟเอาไปเผาอันนี้ได้จุดไฟก่อนนี่เผาเลย นี่เนี่ยเผาเลยเผา มีใครแอนเห็นรูปปั้นของทอแต่นี้ว่าจ้าหนูอยากจีไหมเอาไฟไปจีนี่เนี่ยเผาไปเลยนี่นี่เนี่ยเทพแห่งไฟนี่ไปเลยฮ่าฮ่าเอาไปเลยไปเลยไปเลยจีหมดเลยยิ้วฮู้ฮู้
โอ้ยมันเผาเฮาแล้วหนีไปเอาแพ้มันบ้าไปแล้ว
นี่เนี่ยนี่มันบ้าอย่างนี้บ้านี่นี่นี่ <laughs> มาทางผาด้านข้างแล้วไม่อย่างแน่นี่ชอบรี่ของไว้แถวนี้นะไม่มีของเก็บของก็เลยมับ อย่าล่วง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 ไปแล้วกลายไปแล้วกูแล้วคืนจังไหนแล้วมาเดี๋ยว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  แล้วไม่ใช่อะไรนะผมไม่มีของใช้บินเนี่ย มีแต่เกิบเนี่ยมันจะบินขึ้นยังไงมันดูเนี่ยดูมันจะไปใส่นานๆเขาหินไปแล้วนานๆไปแล้วไปแล้วไปแล้วบินไปแล้วโอ้ยมันจะไปใส่ลูกกูเนาะเอาไปใส่ก็ไปมาดิเอาระวังระวังระวังหัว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 ลงน้ำลงน้ำจำ โอ้ยเอาเด้งขึ้นไป <laughs> เกือบโอ้ยเนาะ เอา ขึ้นไปไหม ค่อยๆขึ้นไป เอาตกติดลองอีกกูเอา ติดเอาเอาเอา เอา หามึงเอ้ยติดมองว่านาติดกลับบ้านมองนี้ไหมไปเอาของก่อนมับ โอเค เอ๊ะ ยังนี่อุ๊ย
ภารกิจค้นหาสินค้ารูปปั้นสุดสีทอง
เอ้ารูปปั้นสุดบอกเอ้ามากันพ่ออยู่โอ้เอาไปซุปทองอุ้ยนี่ไงข้างหลังตัวหนึ่งเจ๊กูแท้โอ้ยอันนี้ไม่ยากเพราะว่าเราเจอแล้วเอาไปเลี่ยมทองคือเดี๋ยวเด้งเด้งอย่างไรอยู่ซื้อมาหนีเลย มาเอ๊ะ มองซุปทองอยู่เสียล่ะเดี๋ยวมาเด้อมาแล้วดึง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 มากลับมาแล้วครับชุดรอ มับ ฝากอันนี้เนี่ย นี่เฮ้ยสีทองขอบคุณค่ะ ก็หลายค่ะโอ้ยเมื่อหลังสิมาจีบไม่ด้วยจ้าผู้เบากลับมาแล้วนี่เด้รูปปั้นสีทองใส่แต่ว่านี่ตั้งฮ่าเรียบร้อยคอมปรีโด เฮ้ยได้ยังนี่ตอบแทนบอ เธอ ว้ายได้เขาถูกใจเอ้ยได้เขาถูกต้องนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ เขาถูกต้องนะครับเฮ้ย <laughs> ความสามารถคือเมื่อเราไปทัชอะไรแล้วจะกลายเป็นสีทองทองไหมนี่อ๋อนี่ไงทองแล้วโอ้โหเป็นสีทองเธอสนใจเป็นสีทองบอนี่แน่งามเลยนี่สีทองโอ้เลี่ยมทองว้าย อยู่ดีๆก็มีมูลค่าเอ๊ะ ตรงนี้มีของข้างใต้ขออนุญาตมุดเข้าไปจ้าโอ้หวัดดีจ้ามับอุ้ย ได้เกิบนี่ทำอะไรได้เนี่ยกด F หุ้ย โอ้เกิบโซนิกบ่ดิแม่นบ่ดิหมุนว้าเกิบโซนิก <laughs> เดี๋ยวนี่ก่อนมับไว้เด้ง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 เรียบร้อยเอ้ยได้รองเท้าโซนิกเอาแล้วมึงอันนี้ยังนี่ อ๋อ กูดอกไม้เอ้ยไม่งั้นใบไม้ <laughs> สมเป็นลมมันขึ้นมาหน่อยนี่ปีดปีดปีดว้านั่นนั่น นี่นี่ ไปนั่นนั่น นี่นะขึ้นมามองนี่ขอขึ้นไฟหน่อยนะ อึ๊บ จีไฟแล้วก็ไฟไปเผาของเทิงนี่บึ้มมันจะได้ไฟละหลายบึ้มเผาไปเลยเผาไปเลยเขาจะได้ติดไฟใหม่นี่ติดไฟใหม่มานี่เขาจีใหม่แล้วก็บอดี้เลยเผาวันนี้จิ้มจิ้มเอาว่าถือข้างไว้มันไก่อุ้ยจะเฝ้าดับจะเฝ้ามอดจะเฝ้ามอดไฟนั่งจะเฝ้ามอดเด้อกำลังขึ้นไปจะเข้าขาหักอีกกูโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอติดไฟด้วยหน่อย โอเคแล้วมานี่เลย <laughs> นี่เผาซะเลยเผาหัวโลกีโลกี้นี่เรียบร้อย <laughs> นี่ไงอู้นี่ไงทอเทพเจ้าสายฟ้าถือค้อนพร้อมนี่มางออกว้าย เฮ้ยอ้าวตดแตกเสยเพราะว่าตดโอ้ยหาม <laughs> เกือบ เฮ้ย นี่ด้วยคุณได้รองเท้าบูทของอดทันเดอร์สายฟ้าเห็นยังได้ อ๋อทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> นี่ไปนั่นนี่เลยสิไปเห็นภารกิจทางใต้ก้อนข้างไว้อยู่ว้ายจวดมับ ตรงนี้มันถือกอะไรพันไว้เฮาสิต้องเอาไฟหม่องนี้มาจี่นะแต่มันขึ้นยากอยู่เด้หม่องนั้นน่ะเปลี่ยนเกิบดีกว่านี่มันต้องเกิบปีปีก บินเบาไฟเนี่ยมับ สลัดสุดยอดเลยจีนี่เผาเผา สุดยอด บ้าเฮ้ยเอ๋ หยังนี่ <laughs> ลูกปัด กูนึกว่า มึงเอ้ย นี่เลยเลียนี่หักนิ้วแมงเลยฮะนี่ สีทองหมดเลย อันนี้เป็นหูดังมานี่วางไว้ก่อนจีไฟแป๊บหนึ่ง นี่เผานี่เผานี่จีนี่อีก แล้วก็เผาทั้งหลังนี่เผาเบิดนี่ นี่ จีเฮเบิดนี่จี สุดยอดนี่ยิงไปยิงไปหอดปะ นี่จีได้แล้วมับพอให้ เอาเป็นยังนี่ โอ้เด้าเด้ง กลับมาเอาของก่อนจ้า มับ เรียบร้อย ลองเอานิ้วนี่ไปใส่เบิ่งดูว่าใส่ได้บ่นี่ เดี๋ยว ทั้งพี่มันมีนี่กระจายไฟนี่ที่ไปเผาทั้งพุ่นนี่ยิ่งไปเรื่อยๆนี่เผานี่เปิดห้างบ่นี่เฮ้ย มันคืออะไรคะ มันคืออะไรคะ เอาไปปีนขึ้นจะซื้อบ่คะโอ้ยหามึงเฮ้ยแม่นบอแบะได้บอแบะ แง่ บ่ได้เฮ้ยดีเดเอาไฟไปนำเอา เรามีกับไฟแล้วล่ะมาเอาไปจีก่อนนะนี่เผานี่เผา เรียบร้อย ขอทางจ้าขอแนนซี่สิมาจีค่ะจีดังหน่อยนะ นี่ มับ มับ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  เอาแล้วแม่คักๆนิ้วมือตรงนี้มันต้องเป็นจมูกแน่จากเซนที่เคยเล่นแพดธรรมดามา <laughs> ต้องใช่แล้วแหละไม่มีอันอื่นแล้วอันนี้เหมาะกับจมูกเธอมากเลยรู้ไหม นี่ น่า บายตายแล้วจมูกเป็นนิ้วโป้โอ้ย ปาจมูกโอ้ย ตายแล้ว ได้จมูกอย่างเท่โอ้แต่เป็นสีทองเสียดายจังเลยอยากจะได้ที่เป็นสีธรรมดาทำยังไงดีเนี่ยไปล้างตัวที่ไหนได้วะเนี่ยโอ้โหจมูกนี่หักแต่ว่านี่หักนี่ไงหักคืนแล้วก็ใส่ขึ้นไปใหม่นี่อู้ใส่ใหม่ได้เรื่อยๆ <laughs> มาดูทางนี้เจอชุดใหม่อยู่ในกรงบ่เอ๊ะผู้ใดเอามีขาค่อนพร้อม เธอฮัลโหล ตื่นมันตายทีมแล้ววะ เอาเท่าไหร่วะขอเด้อสัน มับมาให้ มาแป๊บโอ้สุดมาเทอีกแล้วโอ้ยได้เกิดเพิ่มว้าย อันนูล่างโตเลยจังใดคะทำยังไงถึงจะหายเป็นสีทอง หนูอยากได้สีขึ้นนางเกาไหมคะเอาขอเนี่ยขอไม่ได้บอกตรงนี้มันมีหอคอยขึ้นไปเปิดหอคอยก่อนดีกว่ามันจะได้มาง่ายอะไรง่ายดิมับก็ให้กระโดดบึ๋มแลนแลนแลน แลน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  แลนแลนนี่ไงหอคอยหอคอยเปิดเลยโอ้ยมาตั้งนานลืมเปิด
เปิดสักเทือเนาะกูทาบักโดนเลย เปิดในดินแดนของวิหยังน่ะตื่นขึ้นกันมีงูกินกองด้วย แล้วก็เทพเจ้าดินแดนแห่งเทพเจ้ากรีกโรมัน มีหอดสิงโตเวเขาก็เทวดาเปิดแล้วโซนไหม
เงยเล่นมาตั้งนานเพิ่งเปิด แต่มีเสียงนะ นี่เสียงฟุ้งฟิงไหมอ๋ออยู่นี่เองล่ะ นี่ อ๋อตัวนี้ขึ้นได้เหรออุ๊ยไปไหนเนี่ย อ๋อมาทางผีโอ้หัวกระหู้เอาแล้วไปขึ้นทางไหน มีแต่ทางมาไม่มีทางไป บ่แมนบ่แมนเอ้าเป็นลมฮัลโหลเทพตื่น เอา ตื่นเอาเรียบร้อยแล้วเอาทั้งไตเป็นยังนี่คือเป็นลม ข้อพับเพลงมันพอโพดบ่
โตเป็นบอว่าคันเล่นนั่นเลยบอพอเลยหาเมื่อไม่ได้คนตายทีมอะไรคนละบ่มึงโตเดียวเลยบักแพะสีทองเตะทีมแมงเลย ไปใส่ก็ไปเด้อ
โอ้โรตีบาดใจบาดใจของแท้ตายห่าเลยนี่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  มันเป็นเพลงบ่นี่นี่นี่นังสี่บ่ได้บ่ แมง แปง แปง แปงแปงเฮ้ยหรือเปล่าวะ เฮ้ยแปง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 เฮ้ยน่าสนใจแตงแตงแตง ฮะ เห็นปะ แตง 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 เฮ้ยแตง เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิเพียงทั้งหน้าเนี่ยคนเบิ่งกันเบิ่งเงียบๆเดี๋ยวบอลนี่มาเสียงดังรำคาญเลยเดี๋ยวไปได้ก็ไปแล้วโอ้ยที่เล่นดนตรีไปด้วยนี่นะแตว แตว แตว แตวเอ้ยถึกสองเซนแตว แตว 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 แตวแนว แตว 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 แตวแตวเฮ้ย ฮะ
เฮ้ยมีข่าวสารมากดโฮเพื่อดูนะมีข่าวแจ้งมาตอนนี้มีประตูมิติอันกว้างใหญ่เปิดออก
เฮ้ยมีข่าวด่วนเข้ามาเฉยเลย เฮ้ยอยู่ตั้งไกลเดี๋ยวนะ เฮ้ยได้หมวกได้หมวกนี่นักดนตรีอู้จานักดนตรีดึงดุงดุงดุงไอ้ตรงนู้นก็อยากไปแต่ว่าตรงนี้ภารกิจไอ้ทออ่ะรูปปั้นทอยังไม่เคลียร์เลยตรงนี้แหละมันมีรูปปั้นอันนึงผมจำได้ทางขวานี่ไงใช่ไหม ต่อไปคือผมจะหาไฟอึ๊บอึ๊บนี่ขอจีไฟหน่อยนะนี่พ่นไปเลยยิงไปเลย ถึงบ่นั่นไงไอ้นั่นไงทอขอทำลายท่านนะบึ๋ม เฮ้ย ในผ้าคลุม ชิบหายแล้วตดอีกแล้ว เฮ้ยผ้าคลุมของทอผ้าคลุมเทพเจ้าสายฟ้า <laughs> แต่มันเป็นสีทองอะอยากล้างออกล้างยังไงเงอะหนูตามหาที่ล้างตัวค่ะ มีใครรู้ไหมคะ เอ๊ะ ขึ้นแถวนี้ว่าต้องมีรูปปั้นทอแน่ๆเลยขออยากขึ้นไปดูข้างเทิงหน่อยนะ เป็นไง น่าจะใช่แล้วตอนนั้นรูปปั้นหนึ่งอันขอไฟหน่อยจ้าหนูพ่อรูปปั้นทอแล้วนี่ บึ๋มบึ๋มนี่เผาไปเลยเผาไประหว่างทางนี่เผาไปเรื่อยๆนี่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 เผาเข้าไป เนื้อละละแม่กะคัก เย้ยโอ้โหเป็นไงปาดมีหอสุดเกาะนี่ ได้ชุดมาแล้วนี่
มาปอให้โอ้โหชุดทองกางเกงม่วงโอ้ยเสียดายแต่เป็นสีทอง
เอเอาอย่างนั้นนะ
รอดไปว่าโตแล้วตอนนี้บ่ไหว มึงเห็นบ่เฮ็ดเหรอนี่นะ
จ้าหนูเฮ็ดเองมึงยังมีปัญหาบอกไปเลยเบิ่งลงมาน้ำไปเลยมานี่ หอยก็ลงน้ำลงมานี่นี่จับแช่ด้วยจี อ๋อตรงนี้มีรูปปั้นบอกอ๋อเดี๋ยวโพธาก่อนโพธากองดากนี่แล้วก็ร้องแบนี่แน่ถูกับนี่แน่กองตูดว้ายชอบเลย
ทำไมทำแบบนี้เห็นสิได้ทั้งไหนโอ้ยอุรุปั้นว่าสิตั้นมาเป็นเทพมามึงเอ้ยเป็นแพะกองดาก
สุดยอดเลยแพะกองดากโอ้ยสุดยอดนี่โอ้ยเบิ่งแลบลิ้นพร้อม <laughs> จงบูชาข้า <laughs> เข้ากับพันนี้แต่จบที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหากใครถูกใจชอบใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเอาไว้ไปตามต่อกันใน part หน้าผมจะมาเคลียร์ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราวับไปประตูนั้นก่อนแล้วกันแล้วก็พยายามหาทางแก้ตัวทองให้ได้เลยโอ้ยติดแล้วออกไม่ได้เลยเว้ยวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ